ทุกคนพาดูนก มันกลัวเรามากกว่ารถอีก รถไถนามันไม่กลัวนะ แต่พอเราเดินใกล้มันกลัว นะครับนี่คือบรรยากาศ เมืองหลวงกรุงเทพมหานครก็มีความเป็นนาเป็นไร่เป็นข้าว เห็นไหม นกกระเรียนทุกคน นกกระเรียน เยอะเลยเนาะนี่ พอที่เดินกันแบบเดินหาโอ้ย สวยเนาะ สวยงาม นกทั้งนั้น เพิ่งกลับจากนครสวรรค์ไป เรื่อง รีสอร์ทที่ไม่ยอมคืนมัดจำกุญแจในที่สุดก็ไปเจอตำรวจสถานีโรงพัก ที่ดีที่สุดของประเทศที่เขาตามเรื่องจนเขายอมคืนแล้วก็จ่ายค่าเสียเวลา แต่ก่อนนั้นไปเชียงใหม่3 คืนแล้วก็เป็นการไปเชียงใหม่ที่มีความสุข อีกรูปแบบหนึ่งทุกคนแถวถนนวัวลาย นะครับแล้วก็จะไปวัดศรีสุพรรณไปวัดจันทาราม นะครับสวยงามได้สักการะพระพิฆเนศไปวัดศรีปิงเมือง นะฮะถนนวัวลายแล้วก็ไปเจอร้านปักใต้ที่ดีๆนะครับก่อนหน้านั้นก็ไปขอนแก่นจำได้ไหม ก็ไปพักโรงแรมที่ดีที่สุดของขอนแก่น ก็ถือว่าเป็นทริปที่สุดยอด นี่ฮะมันไม่วิ่งแล้วทุกคน มันไม่บินหนีละ อันนี้บินแล้วจะบินทำไมล่ะ ถูกไหมฮะจะบินทำไม จะบินทำไมจ๊ะพวกเธอ นี่ เยอะเลยนะพูดถึงดูดีๆสิเต็มเลยนะ ไปกลับก็ได้ นี่เขาก็ไถนาของเขาไป เยอะเลยทุกคนดูเดินนี่ ประมาณ 7 8 9 กุมภา เจอกันที่ภาคใต้นะครับไปงานหลวงพ่อทวดทุกคนไปทำบุญกัน แล้วเจอกันนะครับตอนนี้โรงแรมก็ confirm แล้ว นะครับแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวก็เพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะครับทุกคน ก็ต้องเตรียมงานไปด้วย นะครับไปทำหลักสูตรที่นั่นแล้วก็ออนไลน์ไลฟ์สด ให้สมกับที่เดินทางไปไกลนะทุกคน นะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะจะมี2ช่องนะครับ จะได้เติบโตอยากให้ถึงหมื่นคนไวๆมันก็จะยากเนาะเพราะเราไม่ได้ทำคลิปอะไรปังๆดังๆอะฮะก็จะถ่ายแบบธรรมชาติแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วแต่โอกาสว่าใครจะติดตาม ก็อยากติดตามให้ถึงหมื่นคนไวๆเพราะอย่างน้อยเนี่ยโรงแรมที่พักบางคนที่เขาชอบด้อยค่าไงดูถูกช่องเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยอยากให้ไปถ่ายไปทำไปรีวิวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็ โชคดีได้เจอโรงแรมดีๆที่พักดีๆซะส่วนใหญ่ก็เลยได้มีโอกาสบอกต่อทำความดีความดีทำยากแต่ก็ต้องทำโรงแรมที่ดีจริงๆก็จะอยู่ในโรงแรมในช่องของเรานี้แล้วนะทุกคน นะฮะที่พักคาเฟ่ร้านอาหารปังๆ แต่ก็จะมีน้อยที่จะเจอแบบ โรงแรมที่ไม่ยอมคืนค่ามัดจำกุญแจนั่นก็เป็นข้อยกเว้นเนาะถือว่าเป็นเตือนภัยเป็นประสบการณ์ทุกคนโอ้ยดูมะขามสิ มะขามเทศทุกคนนี่ นี่มะขามเทศ